นักร้องสาวดังตอกกลับคนดราม่าลูกนอนบนกองเงินกองทอง กลายเป็นดราม่าจนได้เมื่อนักร้องสาวดังอ๊อฟดอกฟ้าอาร์สยามเปิดภาพลูกชายน้องบิ๊กเอ็มนอนบนกองเงินกองทองแฟนคลับต่างคอมเมนต์ชมความน่ารักน่าเอ็นดูก็มีดราม่าเมื่อชาวเน็ตรายหนึ่งคอมเมนต์บอกว่าทำไมเงินพระเจ้าอยู่ใต้ตีเอ็กแล้ว คุณแม่ตอบกลับบอกว่าตีเอ็กเด็กไร้เดียงสาเด็กบริสุทธิ์ไม่มีใครคิดไม่ดีเหมือนพี่หรอกค่ะคนดีๆเขาจะคิดกันว่าเป็นบุญวาสนาที่มีเงินทองล้อมรอบตัวลูก เกิดมามีกินมีใช้ค่ะโปรดมองโลกในแง่ดีชีวิตคุณจะดีตามค่ะ นอกจากนี้คุณแม่ได้โพสต์เฟซบุ๊กบอกต่อว่าไม่ใช่เงินพระเจ้าค่ะเงินดิฉันค่ะหาด้วยน้ำพักน้ำแรงและเราเอาเงินมาล้อมตัวน้องเพื่อเป็นการรับขวัญลูกว่าลูกเราเกิดบนกองเงินกองทองมีกินมีใช้ไม่ได้เอาเงินที่มีรูปพระมหากษัตริย์มาไว้ใต้เท้าแต่อย่างใดค่ะ เราบูชาเงินยิ่งกว่าสิ่งใดคนดีๆจะคิด ในแง่ดีคนจิตใจไม่ดีจะมองอะไรก็ดู แย่ไปหมด ขอให้ทุกคนมองโลกในแง่ดีแยกแยะว่าอะไรคืออะไรนะคะ นักร้องสาวดังตอกกลับคนดราม่าลูกนอนบนกองเงินกองทอง กลายเป็นดราม่าจนได้เมื่อนักร้องสาวดังอ๊อฟดอกฟ้าอาร์สยามเปิดภาพลูกชายน้องบิ๊กเอ็มนอนบนกองเงินกองทองแฟนคลับต่างคอมเมนต์ชมความน่ารักน่าเอ็นดูก็มีดราม่าเมื่อชาวเน็ตรายหนึ่งคอมเมนต์บอกว่าทำไมเงินพระเจ้าอยู่ใต้ตีเอ็กแล้ว คุณแม่ตอบกลับบอกว่าตีเอ็กเด็กไร้เดียงสาเด็กบริสุทธิ์ไม่มีใครคิดไม่ดีเหมือนพี่หรอกค่ะคนดีๆเขาจะคิดกันว่าเป็นบุญวาสนาที่มีเงินทองล้อมรอบตัวลูก เกิดมามีกินมีใช้ค่ะโปรดมองโลกในแง่ดีชีวิตคุณจะดีตามค่ะ นอกจากนี้คุณแม่ได้โพสต์เฟซบุ๊กบอกต่อว่าไม่ใช่เงินพระเจ้าค่ะเงินดิฉันค่ะหาด้วยน้ำพักน้ำแรงและเราเอาเงินมาล้อมตัวน้องเพื่อเป็นการรับขวัญลูกว่าลูกเราเกิดบนกองเงินกองทองมีกินมีใช้ไม่ได้เอาเงินที่มีรูปพระมหากษัตริย์มาไว้ใต้เท้าแต่อย่างใดค่ะ เราบูชาเงินยิ่งกว่าสิ่งใดคนดีๆจะคิด ในแง่ดีคนจิตใจไม่ดีจะมองอะไรก็ดู แย่ไปหมด ขอให้ทุกคนมองโลกในแง่ดีแยกแยะว่าอะไรคืออะไรนะคะ